วันนี้จะมาอยู่ในเกม Fortnite map Lego นะ ก็ วันนี้จะมาสร้างสะพาน เดินข้าม สวยๆครับ โอเค ก็ผมจะใช้เป็นสะพานนี่นะตรงนี้เลยละกัน เข้ากันละ ก็วางสแลบมา แปะไป แล้วก็ วางบันไดชั้นหนึ่ง เพื่อเพิ่มความสวย นี่ก็วางสแลบยาวเลย วางยาวๆเลย ยาวเลยครับ โอ้ วางยาวๆไปเลย ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วต่อไปก็วางบันไดออกไป น่าจะได้อยู่ ก็ วางเป็น นี้ต่อ ได้ละ เชียบ แล้วก็จะวางเป็น นี่หนึ่งขั้น สมบูรณ์ แบบไม่ ก็จะวางอันนี้ แล้วกันมาเท่ากันเลยเห็นปะบอกแล้ว นั่นมาใหม่นี่ก่อนปะ มันก็ไม่เท่าอยู่ดีนะ วางไปแบบนี้แล้วกัน อันนี้ต่อ ได้อยู่ ปะ เห็นปะ ได้ละ เดี๋ยวนะต่อมาผมจะ ใส่เป็น อันนี้ต่อใส่ไปที่นี่ราวบันไดอันนี้แหละจำเป็น ใส่ไปนะ ก็ดีๆนะฮะ เดี๋ยวลงมาแบบนี้ ขึ้นมา ปึ๊บ ก็จะมีรั้ว กั้นด้วยใช่มีรั้วกั้นด้วย กันตกนะ นี่เสาอันนี้นะ เพิ่มความสวยงาม แปะลงไป นี่ที่ให้มันนูนๆหน่อยนะ ประมาณนี้ เอ้ยไม่เท่า เอาให้มันเท่าๆกันหน่อย อะไรครับ ก็จริงๆอยากจะใส่เป็นเสาไปด้วยแล้วก็แปะทับไปด้วยแบบนี้ เสาขั้นนะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นราว ไม่สิ ประมาณนี้นะนอกก็จะสวยประมาณนี้แหละ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ใส่ลงไป ใส่ลงไป แล้วก็ ไปเรื่อยๆนะ โอ้ สร้างไปเรื่อยๆฝั่งนี้ด้วย ทำรั้วให้มันสักนิดทำ ที่กันตกให้สักนิดนึง แต่มันก็ไม่ได้แกนอะไรหรอกประมาณนี้ประมาณนี้ อย่างนี้แหละขึ้นมาปุ๊บ ประมาณนี้แล้วกัน ก็ใส่เสาอีกหนึ่งอัน ผมว่าเสาแบบนี้ก็ได้กันอย่างนี้ก็น่าจะได้อยู่ ถ้าล้นออกไปมันจะดูแปลกๆงั้นเราจะเปลี่ยนนะ มันจะได้ดูสมจริงขึ้นมาหน่อย บริเวณนี้ก็จะขยับเสาเข้ามา โอเค จะใส่บันประมาณนี้ เสาอีกสัก อันหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ พอดีนะ ใส่ลงไป ได้เค้าโครงแล้ว ได้เค้าโครงขึ้นมาหน่อย โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวต้องใส่เสาด้วยข้างล่างให้มันดูสวยหน่อย โอเค โอเค ประมาณนี้ ใส่ตรงนี้ไป ต่อไปอีกครับ ต่อไปอีก ต่อไปอีก ต่อมา อีกไหม พอไม่ดี ตรงนี้ก็จะใช้เป็นสแลบเหล็ก แล้วตรงนี้ไม่ได้เลยเหรอ ประมาณนี้น่าจะได้ โอเคอะ ซึ่งใครที่อยากจะไปเพิ่มเติมอะไรก็ไปเพิ่มเติมเอาได้เลย ตามใจชอบ งั้นขอจบการสร้าง สะพานอันนี้ เพียงเท่านี้นะครับ นี่